แฟนยายเอาปุ๋ยมาใส่มะเขือเทศ ดู
Tu mal den Schlauch da rein.
โอเค
Da, du machst das dann richtig. Ich lass den hier stehen.
Naja.
Und hinten ist auch noch was. Ich hake hier ein bisschen zusammen.
อืม
Du machst das dann richtig.
เขาบอกว่าเขาโยนโยนใส่อย่างนี้แล้วทีนี้ให้ยายเคลียร์เคลียร์ให้มัน เคลียร์เคลียร์ให้มันไอ้นั่นน่ะนะ หวังว่าตัวทากไม่มาหลบอยู่แถวนี้นะเนี่ยตัวทากมันก็ชอบชอบเนี่ย นี่อันนี้ก็ดินจาก จากไอ้โพรงต้นไม้เนาะ กันใหญ่ โอ้ยดูนี่ นี่เอามาเทเท ไอเราก็กลัวแต่ตัวทาก <laughs> ตัวทากมันก็ชอบชอบมาเดี๋ยวยายเออ เดี๋ยวยายเอานี่หน่อไม้ฝรั่งไปส่งเขาก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำเนาะ ห้าโมงครึ่งแล้วนี่ ช่วงนี้ทำงานช่วงนี้มันไม่นะไม่ร้อนดีเนาะ มาเพื่อนๆมัวแต่ไปส่งหน่อไม้ฝรั่งมาก็ทำกับคงกับข้าวกิน เย็นซะแล้วสองทุ่มแล้วเพื่อนๆนี่สองทุ่มนะคะ มาเดี๋ยวยายจะมา เคลียร์เคลียร์เคลียร์แถวนี้นี่เอาใส่ แฟนยายได้แค่มาโรยโรยไว้ โอ้ย ไม่ได้ถอนหญ้าเลยโอ้ยใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจอบมาถางหญ้าก่อน จริงๆเขาต้องเอาไว้ให้มัน <laughs> ให้มันสองปีสามปีให้มันละลายให้มันย่อยสลายเนาะเพื่อนๆ เขาไม่มาไว้อย่างนี้หรอก แต่ก็ช่างเหอะใหญ่ เอาแบบง่ายๆสไตล์เรานี่แหละ คอยดูนะเดี๋ยวก็หญ้าขึ้นเต็มเลย <laughs> หญ้าขึ้นเต็ม เพราะบางทีมันมีเมล็ดเศษหญ้าเศษอะไรอยู่ในนี้ ขยันถอนเอาเพื่อนๆ ขยันถอนเอา เนาะนายยายก็จะโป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 ะนี่ แดดมันทำงานตอนนี้มันไม่ค่อยร้อนเนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆดูก่อน ไม่รู้ว่ายายจะรดน้ำทันเปล่าวันนี้ ถ้าไม่ทันก็ค่อยรดพรุ่งนี้นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วแถวนี้ต่อไปก็ตรงมะเขือเทศ นี่ เนาะ แตงกวา โอ้ย <laughs> โอ้ยชัดดีแท้ เออมาทางนี้ชัดดีแท้ เดี๋ยว วันนี้มืดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ผูกเนี่ย ผูกไว้ พายุจะเข้าอีกแล้วเพื่อนๆ พรุ่งนี้พายุจะเข้า ฝนจะตกยายก็เลยรีบมา เนี่ย เคลียร์เคลียร์พวกนี้ก่อน เฮ้ย ตัวทางนี่ชอบกิน แมงลัก แม่อุตส่าห์เอาชุดไปซักมาเลอะอีกแล้ว <laughs> อุตส่าห์ซักชุด เสร็จแล้วเพื่อนๆสองทุ่มห้าสิบแล้วนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะมา รดน้ำแล้วก็มาผูก เพราะว่า รดตอนนี้ไม่อยากรดตอนกลางคืน เพราะว่ารดมันเปียกๆตัวทากมันเยอะ อันนี้ของเราเองนี่ต้นนี้ ยายขอถางหญ้าตรงหน่อไม้ฝรั่งนิดนึงก่อน พอได้เข้าสวนแล้วก็ไม่อยาก เข้าบ้านอย่างนี้แหละ ไปเพื่อนๆสามทุ่มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อใหม่เนาะ นี่นะคะแฟนยาย มาตัดหญ้าแถวนี้ เช้าวันใหม่แล้วมาเข้าสวนต่อ อันนี้ใช้เครื่องตัดนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้ว นี่นะคะมาเคลียร์ในบ้านผักก่อนจะเอาพวกนี้ไปปลูกอันนี้ก็จะถอนไปไว้กินกับน้ำพริก ไอ้ผักช้อย ส่วนอันนี้ เดี๋ยวจะไปแยกปลูก พริกทอด นี่ นี่จะ อันนี้ก็จะขยายหน่อยจะแยกหน่อยอันนี้ก็คือ ขึ้นช่ายกินที่กินไอ้นั่นมันกินต้นมันเดี๋ยวยายจะแยกออก เนอะ แยกเสร็จแล้วนี่เพื่อนรดน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวยายจะไป ปลูกมะเขือเทศนนแตงกวา ปลูกแล้วเสียดายของมันแพงยายเลยใส่ ลองดู จะปลูกในดินก็กลัว <laughs> กลัวหลายๆอย่างก็เลยลองดูอย่างนี้เนาะ นี่มะระในนี้เริ่มสวยแล้วเพื่อนๆนี่ยอดมาอวบๆเลยเนี่ย นี่พริกยายเอามาแล้วไม่มีที่ปลูกนี่ยายจะปลูกตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถางหญ้าออกยกร่องมะเขือเอ้ยยกร่องมันฝรั่งก่อนเนี่ยจะปลูก ชิดๆกับถั่วลันเตาเพราะว่าเดี๋ยวถั่วลันเตาอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะจะเอ่อ เต็มจำกัด <laughs> มาในยายเขาปลูกมะเขือเทศแล้วก็จะไปกินข้าวแล้ว เที่ยงแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ นี่นะยายจะมาตัด แขนงมันออก ใบด้านล่างก็จะตัดออก ทีนี้ก็จะผูกเขา เอ้ยเนี่ยยอดข้างบนนี่ก็ตัดออกนี่ ให้เขามีอยู่ยอดเดียวนะเพื่อนๆ แดดร้อนฝนจะตกอีกแล้วเพื่อนๆหวังว่าจะตกนะ หวังว่าตกอย่างเดียวไม่มีพายุ เห็นว่าพายุจะเข้า ไปเพื่อนๆเสร็จละ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาใหม่นะคะ นี่ เนาะ แดดร้อนละ คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่